ไม่พอ
ขนมเส้น อ่าคลิป
เดียวนะเดียวค่ะ
ต้องให้ได้สักสองถ้วยนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ จ้า ต้องสองถ้วยเดียวมันไม่ได้นะ จ้า
โอ้น่าอร่อยน่าอร่อย ล้ำขนาด
ไม่ใช่หน้าเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวหน้านะคะ เดี๋ยวไม่ได้ทานนะ
เจ้า เป็นยังปนสั่งปน เอ่อน้ำน้ำเงี้ยวอ่ะวัดลองหุ่นน่ะ มันมีเจ้านั่นน่ะลำ สีสันน่ะ อร่อย
จ้า
ธนสุข โยมปฏิพร อาสวะบุรี ก็ได้ร่วมกองกฐินจำนวน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท นะก็อนุโม
ให้ในกระมัว
อ่ะ
นี่
อันนี้ไฮกับไม่เตา
เออไม่ตาย
นี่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 แม่
ขนมจีนขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะ
มามา
เจียงไฮ้เจียงไฮ้มามาเอา
เนี่ยอยู่กับลูกชาย
น่าอร่อยนะเอาเลยพี่เอาเลยหนูถ่ายคลิป
รูปยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
นี่นี่
เอาเลยเอาเลย
แล้วแล้วไม่ได้ไปตกปลากับพ่อเหรอ
ค่ะตามใจชอบเอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย อันนี้เอาเลยก่อนเลย ใจดีคือก่อน ถ้าใจให้ขึ้นมาเนี่ยเออ
บ่มีหยัง คนหลายคน เอ๊ะดูดูแอร์ดิ
กี่ถ้วยครับสองสอง
เราคือกินสองถ้วย
มันไม่ได้สองถ้วย
สอง พี่มีน้ำปลาไหมคะ
น้ำปลา น้ำปลามีนะข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาน้ำราดหน่อย
มีมีข้างใน
พี่ไปใส่ผัก
นะ
อุ้ยมันเค็มแล้วนะ
มีน้ำปลา
พอไหมคะ
ครับในช่วงที่พระคุณเจ้ายังกำลังฉันพระทหารก็
ต้องสองต้อง
ถ้าใครจะ จับจองเป็นเจ้าของผ้าไตรนะครับก็ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่รู้สึกว่า
เอ้ยอันเดียวพอ
เหลือน้อยแล้วนะครับ
อันนี้อันเดียว
ถ้าใครมีความประสงค์
ต้มมาใส่สองถ้วย
เป็นเจ้าของผ้าไตร
โอ้ยโทษ
เพื่อถวายพระคุณเจ้า
ถ้วยเดียวยุบใส่ยุบใส่
ที่จำพรรษา อยู่ในอารามนี้นะครับของ
ใส่ผักนะคะ
วัดธรรมนี้ก็ สามารถยังจับจองได้อยู่นะครับ เดี๋ยว ถึงเวลาถวายแล้วก็ถวายพร้อมกันเลย
ไม่มา
นะครับ
เช้าพี่ ไม่มา ได้เลยมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องทีต้องสองถ้วย
อ่ะ อืม ไปทอดมันกันมาเหรอ อืม
อ๋อเหรอ
มามา อืม
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแต่ละแต่ละยอด
โอ้ยแซ่บบ่
แซ่บหลายเด้อ
แต่ละกอง นะครับผมว่า ถือไว้ก่อนดี
อืม
ต้องถ่ายคนกินด้วยเดี๋ยวต้องถ่ายคนกินด้วยเดี๋ยว
กว่านะถือไว้ก่อน เพราะว่า
อืม
บางท่าน
เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายแล้วซักอย่าง
คณะกรรมการจะรับเฉพาะยอดไม่ได้เดี๋ยวปัจจัยหาย
อ่ะ โอ้โห
นะเดี๋ยวนำมาประเคนนำมาถวายด้านหน้าก่อนตอนนี้
อันนี้กับอันนี้เจ้าเดียวกันเปล่า
เจ้าหน้าที่ที่ว่างนะ
พิมพ์ปูมันก็รู้แล้ว
ใช่ไหม
ก็ถ้าหากว่าพระคุณเจ้าฉันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เก็บ
ไม่ปะเสียปะเสีย ตำไทยไม่อร่อยเลย
ส่งยอดส่งเงินพร้อมๆกันนะครับ
ไม่ใส่ผักเลย
ไม่ใส่
อร่อยเด้ โอ้อันนี้ก็ไม่กิน
ส่วนท่านใดนะครับท่านใด กองใดกลุ่มใดที่ นับเสร็จแล้ว ได้เงินมาแล้ว ก็ นำมาได้เลยนะครับนำมาที่ โต๊ะคณะกรรมการนะครับ
ไม่ได้กินแกงให้เอา
อือหือ
กินหลายแล้ว
เออ
กินน่ะแกงใส่มะเขือลูก
ของพี่อันนี้เบิดใส่อันนี้ เอาล่ะ
ได้เงินเท่าไหร่ แต่เงินยังไม่ได้เข้าวัดนะครับ พอเสร็จแล้ว มาถึงวัดปุ๊บ ยอดรวม ของเงินก็จะขาดไป นะครับ
ไม่หวาน